รอชมอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวอดใจรอเพียงสักครู่เดียวครับ
นั่นไปแล้ว พอได้อยู่นะพี่ปัน กองใครวะ
สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มา ร่วมงานบริเวณพาร์คพารากอนแห่งนี้นะครับ อาจจะยังพอมีที่ว่างอยู่ด้านหน้าแต่ถ้าไม่มีนะครับ บอกได้เลยว่ายืนคอยก็ได้ครับ รับรองว่าคุ้มค่าแก่การรออย่างแน่นอน กับโชว์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ เป็นโชว์ import มาเลยทีเดียวนะฮะ บนเวทีนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักร้องเกียรติศักดิ์ที่ให้เกียรติมาร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในวันนี้นะครับขอบคุณคุณบุญเกียรติโชควัฒนา คุณปัญชรีเพ็ญชาติพลตำรวจเอกอิสรพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยาคุณดลชัยบุญยรัตเวชและก็หม่อมราชวงศ์มานินีจักรพันธ์มากๆขอบคุณทั้งห้าท่านมากนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทั้งห้าท่านพักผ่อนด้านล่างนะครับ แต่ท่าน ที่เหลือขอให้อยู่ก่อนนะครับ ขอเชิญคุณชาญชัยจารุวัฒน์นะครับอยู่กับเราก่อนนะครับ พร้อมด้วยคุณ วันธนบดีจิตตานุเคราะห์นะครับประธานกรรมการ บริหารบริษัท พี ดี Creation จำกัดครับ
ขึ้นมายืนไหมอ่ะขึ้นมายืนข้างๆ
ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ จริงๆเป็นวันหยุดยาวด้วยเป็น long weekend นะครับหลายท่าน จริงอาจจะไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะฮะแต่ว่าทุกท่านก็เลือกที่จะมาที่นี่เพื่อมาแสดง ความรักและความจงรักภักดีที่มีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ และงานโครงการคนไทยหัวใจภักดีพ่อพลังแห่งแผ่นดิน ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณชาญชัยนะครับ ขอบคุณคุณวันธนบดี แล้วก็ขอบคุณศิลปิน เค พี เอ็น Award แล้วก็ขอบคุณ Academy Fantasia ด้วย ขอบคุณครับ